พ่อทำอะไรเหรอ
เชื่อมเหล็กโครงรถ
โครงรถเหรอ
ต่อเติมรถ
ต่อเติม
เสารถ เสา
มันแคบใช่ป่ะ
แคบ
อ๋อ เราจะขยายใช่ไหม
ขยายใส่
เออ
รถเข้าไปได้
เออ รถเข้าไม่ได้ค่ะทุกคน
ใช้ตู้เชื่อม
อ๋อ ต้องใช้ตู้เชื่อมเห็นไหม
มีเครื่องตัดนะ
อ๋อ มีเครื่องตัดด้วยพ่อ โอ้ยทำเอง โอ้ยพ่อเก่งแท้วะ
หินเจียก็มี
เจีย อันนี้ทำเองใช่ไหมอ๋อ
ก่อน ทำเองหมดเลย
ทำเองเลยหมดเลย โอ้ เยี่ยม นะ นี่เสามันแคบเนาะ ขยาย รถเราคันใหญ่ อะไรอะพ่อ
ตู้เชื่อมประกอบตู้เชื่อมก่อน
อ๋อ ประกอบตู้เชื่อม ต้องประกอบด้วยเหรอ โอ้
เขา
ตู้เชื่อมพ่อเหมือนลำโพงเลยเนาะ
เล็กกระทัดรัดง่ายที่สุดยกไปไหนก็ได้
เล็กกระทัดรัด
สะดวกสบายตัวนี้
พ่อประกอบ
สายดินสายกาวสายไฟ สองเส้น
โอ้เล็กกระทะเลยจริงๆเลยโอ้ยอย่างนี้แม่ก็ถือได้เลยนี่อ๋อ
ปุ่มปิดเปิดเลย ถือได้เลย
ไหนแม่ลองถือดิหนักป่ะ
โอ้ไม่นั่งเลย
โอ้ยเบา เล็กพริกขี้หนูเนาะ แล้วทำไงต่อพ่อ
มีปุ่มเปิดไฟด้วย
มีปุ่มเปิดไฟ ไม่ไฟไม่ติดแล้วพ่อ
ยังไม่เปิดเลย
อ๋อ เอาละ
นี่ทำงานแล้วเห็นไหมพัดลม
อุ้ย
ตัวคอม จะไฟ
อ๋อ นี่ไงเขามีตัวเลขบอกด้วยเนาะโอ้ใช้ง่าย
เลขปรับ
ปรับทำไมอ่ะ ปรับเพื่ออะไร
แล้วปรับเพื่อมันแรงตัวเชื่อมไง
อ๋อความแรง
เวลาเราเชื่อมจะเอาความแรงเท่าไหร่
อ๋อ เอาเลยจัดไปเลยพ่อเรา
อุปกร ณ์เราต้องครบ
อุปกรณ์ต้องครบ
ในตา
เพื่อ ความปลอดภัยนะคะ
ป้องกัน
ป้องกันนี่เห็นไหม เราต้องใส่แว่นตาด้วยนะทุกคน
มืด
โอ้ หล่อจังเลย <laughs> แว่นตา
มือ
ถุงมือ
ปิดก่อน โอ้ย
โอ้ย พ่อลืมไปบอกว่าไปเปลี่ยนกางเกงก่อน เดี๋ยวมันไหม้ขา <laughs> เพื่อความปลอดภัย โอ้พ่อใส่กางเกงจะไปไหนอะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
กางเกงทำงานนี่
<laughs> กางเกงทำงานค่ะทุกคน
ปิดแล้วลำโพงอ่ะ ปิดแล้ว
เพื่อความปลอดภัยใส่กางเกงขายาวเก็บขาด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเชื่อมใช่ไหมพ่อ ไฟมันจะกระเด็นใช่ไหม
ไฟกระเด็น ทำให้ขาเราเป็นแผลนะ
ประสบการณ์ตรงใช่ป่ะ <laughs> โดนมาแล้ว
มาแล้ว
<laughs> ถุงมือเตรียมพร้อม แว่นตาเตรียมพร้อม ต้องขยับขยับออกมาไกลนิดนึง
มือใหม่ครับมือใหม่
มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่
ทำเอง
หัดเชื่อม แต่อุปกรณ์ครบครัน นี่จะพามาดูอุปกรณ์
ไฟไม่เข้าครับไฟไม่ติดครับ
พ่อไม่ใส่ถุงเท้าด้วยอ่ะ เดี๋ยวโดนเท้า โว้ย
โอ้